โน้มนำสายตามาดูรถเกี่ยวข้าว หวัดดีหวัดดี
โอ้ฝนตกวันเลย เอาเดี๋ยวอาจารย์
เออถ่ายคลิป จังว่าดีฮะ
รูปรอ รูปรอเลยเข้าอยู่เนาะ
เออพยายามยินดีจะดักเนอะ มาสตางค์แบงค์ร้อยเก่าถ้ามีสักใบเจ้าฮื้ออยู่นั่นนี่
รอแต่อาจารย์นี่
ฮะ และ ร่างกายดีอีเตอะเนาะ
ครับ
ร่างกายดี
รักษาสุขภาพดีเนาะ
เดี๋ยวจิตใจรื่นเริงไว้ก่อน
ครับ
ทางที่ดีก็ห้ามเหงาเนาะ
ครับผม
ห้ามเหงา มาดูอันนี้เป็นห้องว่าอย่างนี้
ไหนครับ
เอาเข้าลงแหละ
อ๋ออันนี้ดูเข้าลง
ดูเข้าลงเนาะ
ครับ
อ๋อ อ่าหลังจากเกี่ยวแล้วเนาะหลังจากเกี่ยวแล้วจะก็
ครับผมแล้วละ
เกี่ยวแล้วก็เออ
ขายดิบเลย
ขายดิบเลยเนาะ รถเกี่ยวเรียบร้อยนะครับ เอ่อสองกันกันหนึ่งทอ กันหนึ่งไปใส่กันสองไปลงกันหนึ่งเหตุผล นะครับเหตุผลก็เพราะว่าบ่สามารถจะขึ้นมาจอด ได้เพื่อความสะดวกนะครับก็ที่แต่งจริงๆถ้าว่าถนนดีมีที่จอดนะครับก็กันไผกันมัน เออ ก็สะดวกเนาะ อ่ากัน กันหนึ่ง กันหนึ่ง มาใส่ที่กันสอง กันสองขึ้นรถ นะครับเพื่อนำไปขายเลย สะดวกสะดวก ก็ต้องไปตาก เกี่ยวแล้วขายเลยนะครับขายคือหงสี หงสีเขาก็ไปมีขั้นตอนของเปิ้ลเนาะครับสะดวกสำหรับชาวนา น้อมนำสายตาท่านมาที่ ทุ่งลอ งามหูงามตา รถหนึ่งมาคือรถสองรถสองมาลงกระบะเลย สะดวก กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกับทางรายการบ่านวยกั๊กด้วยครับผม ฮะ อันนี้เปิ้นเปิ้นว่าจะได้นี่ ทำงานจะได้นี่นี่นี่เปิ้นก็ห้องว่าหยัง
รถเกี่ยวข้าว
รถกำลังเกี่ยวข้าวเนาะ
ครับ
มันมันสะดวกจะได้นี่
สะดวกจะได้ครับมันเร็วแหละคนเกี่ยวเนาะง่ายดี
อ๋อ เออวันนี้ได้รับผู้ฮู้
แล้วก็เขาบ่ได้เดือดร้อน
ยืนยืนนี่หันหันหน้ามาตั้งเพ หันหน้ามาตั้งเพกำเออนี่ผู้รู้มันมันจะจะได้ก็นี่เกี่ยวข้าวเองมันสบายจะได้ป่ะ
สบายคือว่าเขาบ่ได้ บ่ได้ เกี่ยวใช้แรงงานนัก
อืม
อันนี้ดูดแล้วก็ใส่รถกันเดียว
อืม อ๋อเปิ้นจ้างจะได้นี่นี่
อันนี้ตามราคาเนาะ
อ่า
ไร่หนึ่งก็
ห้าร้อยหกร้อยเนี่ย
มันง่ายห้าร้อยหกร้อยนี่
อ๋อห้าร้อยหกร้อยเนาะ
ประมาณนั้น
สะดวก
สะดวก
อันนี้กี่ไร่นี่
อันนี้น่าจะสามไร่นี่ก็สามไร่ปลาย
นี่สามร้อย
ถ้าจ้างคนเกี่ยวนี่เสี่ยงตัวใดนี่
จ้างคนเกี่ยวนี่ก็เสียหลายอยู่
คนสามร้อย
วันหนึ่งแรงงานมันนักเนาะ
เป็นเป็นสิบคนมันนะเนาะ
สิบคนอะ
อันนี้ถ้าจ้างอีเหรอ
สามพันมันเนาะวันสามร้อย
เออยินดียินดีหลาย
เออน้ำ
โอ้น้ำใจเปิ้นมีแต่เนาะ
สามพันแล้วยังบ่อน แล้วเตี่ยเนาะต้องมากล่องมาบุ๊บมาโม่แถม
อืม อ๋อ
นี่วันนี้สำเร็จเลย
นี่มันสำเร็จเลย
สำเร็จเลยเนาะ
ครับผม
โอ้โธ่เก่าดีสิบดีเนาะบัดเดี๋ยวซะสมัยแต่ก่อนนี่เกี่ยวข้าวต้องนอนแหมเลยอ่ะเนาะ
โอ้นอนนอนเมื่อคืนนี่นอนบุ๊บอ๋อ
ฮะ แต่อ๋อเนาะ นี่
ตอนคืนมันก็นอนนอนก็บุ๊บ
เออ
เดี๋ยวขายดีหมดเนาะ
วันนี้ม่วนเนาะ
ครับ
วันวันนี้ได้เงินเนาะ อ่า มาละเปิ้นห้องว่ารถเกี่ยวข้าวน่ะนี่เนาะ
ครับ
เปิ้นห้องรถเกี่ยวข้าวสะดวก อันนี้นี่นี่ของไผ่นี่นี่
อันนี้ของ ปอมีแม่จัน
บ่มี ไอ้บ่มีกับของอาจารย์อนันต์นี่อาจารย์อนันต์ทำอย่างหนึ่งแหละ
อาจารย์นั้นนี่ก็เป็นเจ้าของรถ
ฮะ
อาจารย์นั้นก็เป็นเจ้าของรถเนี่ย
อ๋อ
นี่ลูกน้องมัน
อ๋อ งานมีทำตลอดปีเนาะ อ๋อ แต่ว่ามันมีทำบ้านเฮามีฤดูเดียวเนาะ ถ้าทางภาคกลางมันมีตลอดปีจ้ะ
เนี่ยนะส่ง
อืม
วันนี้ทีเดียว
ใช่ละ ปุ้นแม่นหมดแหละคือเหลืองๆปุ้น
อ๋อแล้วนั่นนะนี่นะผม
เออ มัน อันนี้ก็บ่ยากบ่กี่ชั่วโมงกันนี่
สมองสมองไปกันเนาะ
อ๋อมาตะกี้นี่แหละ
มาตะกี้นี่
เออเอาเฮ้ยเข้าท่า มันเข้าน้องต้องเกี่ยวตอนชะอีกอะไรยังบ่ยังบ่เหลืองกว่านี้แหละ
เมื่อกี้เข้านี่
แหละ
ตรงนี้พอดี
ถ้าเหลืองกว่านี้บ่ได้เนาะ อันนี้เปิ้นห้อง เปิ้นห้องว่ารถรถดูดแหละ
รถเกี่ยวเข้า
รถเกี่ยวเข้าเนาะมันจะดูดเม็ดเข้าไว้ใน ดังหลังมาหั่นน่ะเนาะ ครับตะกี้ท่านผู้ฟังผู้ชมเนอะที่ตามรายการวันนุกักนะครับก็ได้พอได้ก้อยตะกี้ก็หัน เปิ้นเอาใส่รถหกล้อเนาะ ห้องไปขายสะดวกสบาย อ่าบ่ว่าคนพอบ่ว่าคนก้อยเนอะ ตะกี้เป็นวิทยากรถูกวันที่หนึ่งกูคนนะครับเนอะ <laughs> แต่ต้องตั้งกิจการจะต้องซื้อนะ ถ้าบ่ซื้อบ่บ่ถูก เด็กท้ายก็บ่ถูก หมูเฮาสบายดีเนาะ
ครับสบาย
สบายดีทุกคนนะครับ
สบายดีแต่มันแบบมีเงิน
เอออายุมันขวนยืนบ่ว่าเงินทองมันก็โละหาตังหน้าเนาะ โอ้ดีเสียดายแต่ฝนตกนะไปถ่ายใกล้บ่ได้นั่นน่ะนะ หันจีก็เป็นบุญตาแล้วเนาะนี่แหละวิถีชาวทุ่ง ไอ้นี่จ้างนี่จะถึงห้าห้าพันก็
ของเจ้านี่น่าจะเก็บถึงห้อง
แล้วก็ของ ของตัวตัวเองก็ได้นี่
ประมาณสี่ไร่
สี่ไร่สองพันปลายเนาะคงบ่เกินสามพันเนาะ เนาะ
ไร่ตัวไรก็ยังบ่ฮู้เดี๋ยวเอาเจ้ามันว่า
คงบ่เกินสามพันเนาะ ถ้าจ้างนี่ห้าพันบ่อยู่เนาะ ฮะ บ่อยู่เนาะครับ สะดวกสบาย อืม วันนี้ดูอ่ะแหละ
ก้าก้าตัววันสามร้อย
อืมเนาะมาถ่ายคนรอออก ออก ออก YouTube เนอะ ได้ออกกูคนนะอ้าวอันนี้ ออก YouTube ฮะ
หมอนี่มันยอมไหม
เออมันอ่าทายคนผอมเนาะเจ้าของนา
ได้คนหอม
เจ้าของน้องงามหูงามตาเนอะครับ เนอะมาพอมาก้อยรถเกี่ยวข้าว
ให้ดีบ่ได้หากันนี่จ้ะ
แม่น
ผมปรารถนาดีบ่ได้หาแค่กะ
แม่น
คุณเกี่ยวเลี้ยว
คนเอารถเลย
ขอได้รับความขอบคุณจากทางรายการบ่านวยกั๊กนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ต้องกระตะงัว
ของงัว
ของเข้าหอ
กินหมดงัว